ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ สาธุการข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอบคุณพระองค์อีกครั้งสำหรับโอกาสในการมาร่วมกันอ่านหนังสือมหัศจรรย์แห่งการรักษา ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์โปรดสถิตอยู่กับเรา ขอให้เรามีความเข้าใจและเรียนรู้ในการที่จะได้มีโอกาสรับใช้พระองค์มากยิ่งขึ้น ขอบคุณพระองค์ที่ทรงสดับฟัง ขออธิษฐานกราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน มหัศจรรย์แห่งการรักษา บทที่ สี่สิบสอง ความเจริญก้าวหน้าและการปรนนิบัติรับใช้ ชีวิตคริสเตียนมีความหมายลึกซึ้งมากกว่าที่หลายคนเข้าใจ เป็นชีวิตที่ไม่เพียงประกอบด้วยความสุภาพอ่อนโยน ความอดทน ความอ่อนน้อม และความเมตตากรุณาเท่านั้น แม้คุณงามความดีเหล่านี้จะมีความสำคัญก็ตาม แต่เรายังจำเป็นต้องมีความกล้าหาญ ความเข้มแข็ง ความกระตือรือร้น และความพากเพียรพยายามด้วยเช่นกัน เส้นทางที่พระคริสต์ทรงกำหนดนั้นแคบ และเรียกร้องการเสียสละความสุขส่วนตัว การจะเข้าสู่เส้นทางนี้แล้วฝ่าฟันไปข้างหน้า ผ่านความยากลำบากและเหตุการณ์น่าท้อแท้ใจมากมาย ต้องการบุคคลที่เป็นมากกว่าคนอ่อนแอ อุปนิสัยที่เข้มแข็ง งานนี้ต้องการผู้ที่มีความทรหดอดทน ผู้ที่ไม่รอคอยผู้อื่นมาแผ้วถางทางที่เขาจะดำเนินไปให้ราบเรียบและปราศจากอุปสรรคใดๆเสียก่อน ผู้ที่พร้อมจะหนุนใจผู้รับใช้ที่กำลังท้อแท้หมดกำลังใจ ด้วยจิตใจที่สดใหม่และกระปรี้กระเปร่าของเขา ผู้ที่มีจิตใจซาบซึ้งในความรักของพระคริสต์ และเป็นผู้ที่มีมืออันแข็งแกร่งพร้อมจะดำเนินการในพระราชกิจของจอมเจ้านายของเขา บางคนที่รับใช้ในพันธกิจเผยแพร่พระธรรมเป็นคนอ่อนแอ เชื่องช้า ใจคอห่อเหี่ยวและมีจิตใจที่ท้อถอยง่าย คนเหล่านี้ขาดแรงผลักดัน ขาดจิตวิญญาณ และขาดพลังที่ก่อให้เกิดแรงกระตุ้น ซึ่งเป็นคุณลักษณะช่วยให้เกิดความคิดริเริ่มที่จะลงมือกระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด คนทั้งหลายที่ต้องการบรรลุความสำเร็จ ต้องเป็นผู้มีกำลังใจเข้มแข็ง และมีความหวังอันเปี่ยมล้น คนเหล่านี้ควรฝึกฝนตนเองไม่เพียงแต่ให้มีคุณงามความดีภายในตนเท่านั้น แต่ต้องเป็นคุณงามความดีที่พร้อมจะเป็นแบบอย่างต่อคนอื่นๆด้วย ในขณะที่คนเหล่านี้ตอบข้อข้องใจอย่างอ่อนโยนเพื่อหลีกเลี่ยงข้อพิพาท เขาทั้งหลายยังต้องมีใจกล้าหาญเยี่ยงวีรบุรุษที่จะต่อต้านความชั่วร้ายเช่นกัน ด้วยใจกุศลที่สามารถอดทนต่อทุกสิ่งได้ เขาทั้งหลายจำเป็นต้องมีอุปนิสัยที่เข้มแข็ง เพื่อทำให้อิทธิพลของตนเป็นพลังที่ก่อคุณประโยชน์ บางคนมีอุปนิสัยที่รวนเรไม่หนักแน่น แผนงานและความมุ่งหมายของคนเหล่านี้ไม่มีความชัดเจน และขาดความสอดคล้องรับกัน พวกเขาเป็นคนที่มีประโยชน์ต่อโลกเพียงเล็กน้อย เขาต้องเอาชนะความอ่อนแอ ความลังเลใจ และความไร้ประสิทธิภาพเหล่านี้ ในอุปนิสัยที่แท้จริงของคริสเตียนนั้น ยังมีความทรหดอดทน ซึ่งสถานการณ์ที่เป็นปรปักษ์ไม่อาจจะเปลี่ยนแปลงหรือสยบได้ เราต้องมีรากฐานของศีลธรรม จริยธรรมที่ไม่สามารถจะถูกประจบประแจง ติดสินบน หรือข่มขู่ได้ พระเจ้าทรงปรารถนาให้เราใช้ทุกโอกาสตระเตรียมตัวเพื่อรับใช้พระองค์ พระองค์ทรงมุ่งหวังให้เราทุ่มเทกำลังความสามารถทั้งหมดของเราในการรับใช้ และให้เราสำนึกอยู่เสมอถึงความศักดิ์สิทธิ์และความน่ายำเกรงของหน้าที่รับผิดชอบนี้ หลายคนที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะทำงานได้เป็นอย่างดีแต่กลับบรรลุผลน้อย เป็นเพราะว่าคนเหล่านี้ทุ่มเทความพยายามน้อย คนมากมายใช้ชีวิตอยู่ราวกับว่าไม่มีจุดมุ่งหมายที่สำคัญในชีวิต และไม่มีมาตรฐานอันสูงส่งที่ต้องไปให้ถึง สาเหตุอย่างหนึ่งของเรื่องนี้ก็คือ คนเหล่านี้ให้คุณค่าตนเองต่ำเกินไป พระคริสต์ทรงชำระราคาที่ไม่อาจประเมินค่าได้เพื่อไถ่เรา ดังนั้น พระองค์ทรงปรารถนาให้เราทั้งหลายประเมินตนเองให้สมกับราคาที่พระองค์ทรงชำระ จงอย่าพึงพอใจกับการบรรลุถึงมาตรฐานที่ต่ำ เราไม่ได้เป็นอย่างที่เราควรจะเป็น หรือเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้า พระเจ้าประทานความสามารถในการใช้เหตุผลให้กับเรา ไม่ใช่ให้อยู่เฉยๆ หรือใช้ไปในทางที่ผิดๆ กับการใฝ่หาความโสโครกของฝ่ายโลก แต่ทรงประสงค์ให้พัฒนาความคิดของเราไปจนถึงระดับที่สูงสุด ที่ขัดเกลาแล้ว ที่ชำระให้บริสุทธิ์แล้ว และที่บ่มเพาะให้สง่างามแล้ว และใช้เพื่อเผยแพร่เป้าหมายของอาณาจักรของพระองค์ให้ขยายกว้างไกลออกไป ไม่ควรมีผู้ใดพอใจอยู่กับการเป็นเหมือนเครื่องจักรกลที่ต้องอาศัยผู้อื่นควบคุมให้ทำงาน พระเจ้าประทานความสามารถที่จะคิดและกระทำ ด้วยความระมัดระวังและแสวงหาสติปัญญาจากพระองค์แล้วเราก็จะสามารถแบกรับภาระหนักเอาไว้ได้ จงตั้งมั่นอยู่ในบุคลิกลักษณะที่พระเจ้าประทานให้แก่ท่าน อย่าเป็นเงาของคนอื่น จงมุ่งหวังว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงประกอบกิจในตัวท่าน โดยท่านและผ่านท่าน จงอย่าคิดว่าท่านเรียนรู้พอแล้ว และบัดนี้สามารถผ่อนเบาความพยายามของท่านลงได้แล้ว จิตใจที่ผ่านการฝึกอบรม ย่อมเป็นเครื่องชี้วัดคุณค่าความเป็นมนุษย์ การศึกษาของท่านควรดำเนินต่อไปตลอดชั่วชีวิตของท่าน ทุกๆวันท่านจะต้องเรียนรู้และนำความรู้ที่ได้มาไปปฏิบัติให้เกิดผล จงจดจำไว้ว่า ไม่ว่าท่านจะรับใช้อยู่ในตำแหน่งหน้าที่ใดก็ตาม ท่านกำลังแสดงให้ผู้อื่นเห็นถึงจุดมุ่งหมายและการพัฒนาปรับปรุงอุปนิสัยของตนเองอยู่ ไม่ว่าท่านจะกระทำงานใด จงทำงานด้วยความละเอียดถี่ถ้วน ด้วยความขยันหมั่นเพียร และเอาชนะความต้องการที่มองหาแต่งานง่าย อารมณ์และหลักการแบบเดียวกันกับที่เราปฏิบัติอยู่ทุกวันจะนำไปใช้ได้ตลอดชีวิต คนทั้งหลายที่ปรารถนาจะทำงานในปริมาณที่คงที่ และได้รับเงินเดือนที่แน่นอนตายตัว อีกทั้งยังคิดว่าตนมีความเหมาะสมกับงาน โดยที่ไม่ต้องยุ่งยากกับการปรับตัวหรือต้องฝึกฝนอบรมใดๆ หาใช่ผู้ที่พระเจ้าจะทรงเรียกมารับใช้ในแผนงานของพระองค์ไม่ คนทั้งหลายที่รู้แต่จะใช้กำลังกาย กำลังสติปัญญา และกำลังฝ่ายศีลธรรมให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ ย่อมไม่ใช่ผู้รับใช้ที่พระองค์จะทรงเทพระพรอย่างล้นเหลือให้ แบบอย่างของคนเหล่านี้แพร่สู่คนอื่นได้ง่าย ผลประโยชน์ของตนเองเป็นเจตนาขับเคลื่อนอยู่ คนทั้งหลายที่ต้องมีคนคอยควบคุมดูแล และทำงานแต่เฉพาะหน้าที่ที่ถูกกำหนดเท่านั้น ย่อมไม่ใช่ผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้รับใช้ที่ดี และมีความสัตย์ซื่อ ผู้รับใช้ที่ต้องการนั้น ต้องเป็นผู้ที่แสดงออกถึงความกระตือรือร้น ความซื่อสัตย์และความขยันหมั่นเพียร ทั้งยังเป็นผู้ที่เต็มใจทำในทุกสิ่งที่จำเป็นจะต้องทำ หลายคนกลายเป็นผู้ขาดประสิทธิภาพโดยการหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบเพราะเกรงว่าจะล้มเหลว เพราะเหตุนี้ คนเหล่านี้จึงพลาดโอกาสรับความรู้ที่เกิดจากประสบการณ์ ซึ่งการอ่านและการศึกษาเล่าเรียนและประโยชน์อื่นๆไม่สามารถให้แก่คนเหล่านี้ได้ มนุษย์สามารถกำหนดสถานการณ์ต่างๆได้ แต่มนุษย์ไม่ควรปล่อยให้เหตุการณ์ต่างๆมากำหนดแผนงานของตนเอง เราควรฉกฉวยทุกสถานการณ์มาเป็นเครื่องมือทำงาน เราต้องเป็นเจ้านายของสถานการณ์ ไม่ใช่ปล่อยให้สถานการณ์มาเป็นนายเหนือตัวเรา ผู้ที่มีจิตใจเข้มแข็งทั้งหลาย คือผู้ที่เคยถูกขัดขวาง เคยถูกทำให้หมดทางสู้ และเคยถูกทำลายมาแล้ว เมื่อคนเหล่านี้ใช้กำลังความสามารถที่มีอยู่ เขาทั้งหลายรู้สึกว่าอุปสรรคต่างๆที่กำลังเผชิญนั้นกลับเป็นพระพรที่เป็นประโยชน์ต่อตนเอง เขาทั้งหลายเริ่มพึ่งพาตนเองได้ การต่อสู้กับความยุ่งยากเดือดร้อนใจ ผลักดันให้เกิดความไว้วางใจในพระเจ้า และเกิดจิตใจที่หนักแน่นมั่นคงขึ้น เพื่อพัฒนาให้เกิดพลัง พระคริสต์ทรงไม่รับใช้ด้วยความเบื่อหน่าย พระองค์ทรงไม่ประเมินพระราชกิจของพระองค์เป็นรายชั่วโมง เวลาของพระองค์ พระราชหฤทัยของพระองค์ จิตวิญญาณและพระกำลังของพระองค์ ทรงมอบให้กับงานเพื่อประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติ ในเวลากลางวันอันเหน็ดเหนื่อย พระองค์ทรงตรากตรำทำงาน และตลอดเวลากลางคืนอันยาวนาน พระองค์ทรงน้อมพระกายลงเพื่ออธิษฐานทูลขอพระคุณและขันติความอดทน เพื่อพระองค์จะทรงประกอบกิจที่ยิ่งใหญ่มากขึ้น พระองค์ทรงกันแสงด้วยพระอสุชนนองพระพักตร์เพื่อทูลอ้อนวอนขอต่อพระบิดาในสวรรค์ เพื่อทรงช่วยให้สภาพธรรมชาติฝ่ายมนุษย์ของพระองค์ที่อ่อนแอมีกำลังที่เข้มแข็งยิ่งขึ้น เพื่อพระองค์ได้รับการสนับสนุนสำหรับเผชิญหน้ากับการล่อลวงทุกๆอย่างของศัตรูผู้เจ้าเล่ห์ได้ รวมทั้งเสริมพระกำลังให้ทรงบรรลุผลในการยกระดับจิตวิญญาณของมนุษยชาติ พระองค์ตรัสกับผู้รับใช้ของพระองค์ว่า เราวางแบบอย่างแก่พวกท่านแล้ว เพื่อให้ท่านทำเหมือนอย่างที่เราทำกับท่านด้วย ยอห์นบทที่ สิบสาม ข้อ สิบห้า เปาโลกล่าวว่า ความรักของพระคริสต์ควบคุมเราอยู่ สองโครินธ์บทที่ ห้า ข้อ สิบสี่ สิ่งนี้เป็นหลักการที่เขาใช้ในการปฏิบัติตน และเป็นพลังที่คอยขับเคลื่อนในชีวิต หากความร้อนรนในหน้าที่รับผิดชอบของเขาเฉื่อยชาลงเพียงชั่วขณะเดียว เขาเพียงหันไปมองยังกางเขน เพื่อทำให้เกิดความกระตือรือร้นขึ้นใหม่ และมุ่งหน้าบักบั่นต่อไปบนเส้นทางแห่งการเสียสละเพื่อผู้อื่น ในการทำงานเพื่อพี่น้องผู้เชื่อของเขานั้น เขาพึ่งพิงมากนักในความรักอันไม่สิ้นสุด ที่ทรงสำแดงด้วยการพลีพระชนม์ของพระคริสต์ ซึ่งมีพลังสยบและควบคุมจิตใจ เปาโลวิงวอนร้องขอด้วยถ้อยคำที่จริงใจและจับใจว่า ท่านทั้งหลายรู้จักพระคุณของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราแล้วว่า แม้พระองค์ทรงมั่งคั่ง ก็ยังทรงยอมเป็นคนยากจน เพราะเห็นแก่ท่านทั้งหลาย เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนมั่งคั่ง เนื่องจากความยากจนของพระองค์ สองโครินธ์บทที่ แปด ข้อ เก้า ท่านทั้งหลายย่อมทราบดีว่า พระองค์ทรงถ่อมพระองค์ลงจากสวรรคสถานอันสูงส่ง มาบังเกิดเป็นมนุษย์ในสภาพอันต่ำต้อย พระบาทของพระองค์ก้าวย่างสู่มรรคาที่ต้องถวายพระองค์เองเป็นเครื่องบูชา และพระองค์ไม่ได้ทรงหันเหไปจากทางนั้น จนกระทั่งพระองค์ได้ถึงซึ่งความมรณา พระองค์ทรงไม่เคยหยุดพักพระวรกายในระหว่างที่พระองค์เสด็จจากพระบัลลังก์บนสวรรค์ จนกระทั่งถึงณที่กางเขน ความรักที่พระองค์ทรงมีต่อมนุษย์นำพาให้พระองค์ทรงยอมรับความอัปยศอดสู และทรงยอมทนต่อการกดขี่ข่มเหงทั้งปวง เปาโลเตือนเราทั้งหลายว่า อย่าให้ต่างคนต่างเห็นแก่ประโยชน์ของตนเอง แต่จงเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่นๆด้วย เขาได้กำชับให้เรามีจิตใจเหมือนอย่างที่มีในพระเยซูคริสต์ ผู้ทรงสภาพเป็นพระเจ้า ไม่ทรงถือว่าความทัดเทียมกับพระเจ้าเป็นสิ่งที่ต้องยึดไว้ แต่ทรงสละพระองค์เอง และทรงรับสภาพทาส ทรงถือกำเนิดเป็นมนุษย์ และทรงปรากฏอยู่ในสภาพมนุษย์ พระองค์ทรงถ่อมพระองค์ลง ทรงยอมเชื่อฟังจนถึงความมรณา กระทั่งมรณาบนกางเขน ฟิลิปปีบทที่สอง ข้อสี่ถึงแปด เปาโลมีความร้อนรนต้องการให้ผู้คนทั่วไปรู้เห็นและตระหนักถึงความถ่อมพระองค์ของพระคริสต์ เขามั่นใจว่าถ้ามนุษย์จักได้เข้าใจถึงการทรงพลีพระชนม์อย่างน่าพิศวงขององค์ผู้ทรงเดชานุภาพแห่งสวรรค์ละแล้ว ความเห็นแก่ตัวจะถูกกำจัดออกไปจากจิตใจของเขาทั้งหลาย ท่านอัครสาวกพยายามย้ำให้เราเห็นทีละข้อทีละข้อ เพื่อเราจะเข้าใจไม่มากก็น้อยถึงความน่าพิศวงที่พระผู้ช่วยให้รอดทรงถ่อมพระองค์จนถึงความมรณาเพื่อคนบาปทั้งปวง แรกสุด ท่านเปาโลนำความคิดของเราไปเข้าใจสถานะที่พระคริสต์ได้ทรงดำรงอยู่ในอ้อมพระทรวงของพระบิดาในสวรรค์ ต่อมายังได้เผยให้รู้ว่า พระองค์ทรงละทิ้งสง่าราศีของพระองค์ ทรงสมัครพระทัยยอมถ่อมพระองค์มาบังเกิดในสภาพที่ต่ำต้อยเป็นมนุษย์ในโลก ทรงยอมรับภาระหน้าที่ในฐานะของผู้รับใช้ และทรงยอมเชื่อฟังจนถึงความมรณา และเป็นความตายที่ไร้ศีลธรรมและน่าสยดสยอง อีกทั้งยังเจ็บปวดทุกข์ทรมานอย่างที่สุด นั่นคือความตายบนไม้กางเขน เราจะใคร่ครวญถึงความรักอันน่าอัศจรรย์ที่พระเจ้าทรงสำแดงแก่เรา โดยที่ไม่รู้สึกซาบซึ้งในพระคุณและความรัก อีกทั้งยังไม่รู้ซึ้งถึงความจริงที่ว่า เราไม่ได้เป็นเจ้าของของตัวเราเองไปได้อย่างไร เรารับใช้เจ้านายที่มีลักษณะเช่นนี้อย่างฝืนใจและเห็นแก่ตัวไม่ได้ เปโตรกล่าวว่า พวกท่านรู้ว่าพวกท่านไม่ใช่ไถ่ด้วยสิ่งที่เสื่อมสลายได้เช่นเงินหรือทอง หนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อสิบแปด หากสิ่งเหล่านี้มีค่ามากพอที่จะซื้อความรอดของมนุษย์ได้ พระองค์ผู้ตรัสว่าเงินเป็นของเราและทองก็เป็นของเรา ฮักกัยบทที่สองข้อแปด ก็คงทรงจัดการกับเรื่องนี้ให้สำเร็จได้อย่างง่ายดายเพียงไร แต่ด้วยพระโลหิตอันประเสริฐของพระบุตรของพระเจ้าเท่านั้น ที่ไถ่คนบาปให้ได้รับความรอดได้ ผู้ที่ไม่ชื่นชมการทรงพลีพระชนม์อันแสนอัศจรรย์นี้ ย่อมหลีกเลี่ยงการปรนนิบัติรับใช้พระคริสต์ และย่อมจะพินาศในที่สุด อันเนื่องจากความเห็นแก่ตัวของเขาเอง จุดมุ่งหมายที่เป็นเอกเทศ ตลอดพระชนชีพของพระคริสต์ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนด้อยค่าเมื่อเทียบกับพันธกิจของพระองค์ พันธกิจยิ่งใหญ่ของการไถ่มนุษย์ให้รอด ซึ่งพระองค์เสด็จมาเพื่อกระทำการนี้ให้สำเร็จ และการอุทิศตนแบบเดียวกัน การปฏิเสธความต้องการของตนเอง และการเสียสละแบบเดียวกัน รวมทั้งการยอมจำนนต่อคำบัญญัติตามพระวจนะของพระเจ้าแบบเดียวกัน จึงสำแดงออกผ่านทางพันธกิจของเหล่าสาวกของพระองค์ ทุกคนที่ยอมรับพระคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของตนเอง ย่อมปรารถนาในสิทธิพิเศษที่จะได้ปรนนิบัติรับใช้พระเจ้า เมื่อใคร่ครวญถึงสิ่งที่สวรรค์ได้กระทำเพื่อเขา เขาจะประทับใจในความรักอันไม่มีที่สิ้นสุด และพระคุณที่เต็มล้นด้วยความรัก เขาปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะแสดงออกถึงความซาบซึ้งในพระคุณ ด้วยการทุ่มเทความสามารถเพื่อปรนนิบัติรับใช้ในพันธกิจของพระเจ้า เขาเฝ้าใฝ่ฝันที่จะแสดงความรักของเขาแด่พระคริสต์ และแด่เหล่าจิตวิญญาณที่พระองค์ทรงไถ่ไว้ เขาเต็มใจที่จะทำงานหนัก ยอมทนลำบากและเสียสละ ผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์ของพระเจ้าจะพยายามทำงานของเขาอย่างดีที่สุด เพราะการกระทำเช่นนั้น เป็นการเทิดทูนพระสิริของจอมเจ้านายของเขา เขาจะทำทุกสิ่งให้ถูกต้องตามพระประสงค์ของพระเจ้า เขาจะพยายามปรับปรุงพัฒนาความสามารถทั้งหมดที่เขามีให้ดียิ่งขึ้น เขาจะกระทำหน้าที่ทุกๆอย่างเพื่อพระเจ้า ความปรารถนาเดียวของเขาคือ เพื่อพระคริสต์จักได้รับการเคารพบูชาและการปรนนิบัติรับใช้อย่างดีเลิศ มีรูปภาพอยู่รูปหนึ่งซึ่งเป็นรูปวัวที่กำลังยืนอยู่ระหว่างคันไถและแท่นบูชา พร้อมกับมีข้อความจารึกไว้ว่า จงเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งหนึ่งสิ่งใด ซึ่งหมายถึง การเตรียมพร้อมที่จะคาดไถในนา หรือยอมมอบตัวเองบนแท่นบูชาแห่งการเสียสละ นี้คือตำแหน่งหน้าที่ของบุตรผู้ซื่อสัตย์ของพระเจ้า ที่เต็มใจพร้อมจะออกไปทำงานเมื่อพระเจ้าทรงเรียกเขา พร้อมที่จะปฏิเสธตนเองและเสียสละเพื่อแผนการแห่งการไถ่ให้รอดของพระองค์ ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ สาธุการข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอบคุณพระองค์สำหรับโอกาสที่เราได้อ่านหนังสือในวันนี้ ขอบคุณที่พระองค์ทรงโปรดให้เราได้มองเห็น อุปนิสัย คุณลักษณะของผู้รับใช้ของพระองค์ที่ควรจะต้องมี ขอพระองค์ได้ทรงโปรดช่วยเรา สิ่งที่เราขาดอยู่ ขอพระองค์ทรงโปรดประทานให้ อุปนิสัยใดที่เรามีอยู่แล้ว ที่เป็นน้ำพระทัยของพระองค์ ก็ขอพระองค์ทรงเพิ่มเติม ที่อุปนิสัยนั้นจะมีมากยิ่งขึ้น เพื่อการรับใช้ของพระองค์ในชีวิตของเราจะประสบผลสำเร็จตามที่พระองค์ได้ทรงวางแผนไว้ให้แก่ชีวิตของเรา ขอบคุณที่พระองค์ทรงฟัง ขอพระองค์ทรงโปรดประทานพรดีอันมากมายให้กับผู้ฟังและผู้ที่มีส่วนร่วมอ่านหนังสือทุกๆท่าน ขออธิษฐานกราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน